แตงร่างด้วยชุดเร็กคูล่าทั้งคาวน้าสงสัยตัวนั้นบิดออกมากลางดึกแท็จิกแล้ว ันก็คือร่างจำแลงของเร็กคูล่านั่นเองเรคูล่าเลื่อนตัวมหาเด็กสาวโดยไร้สุกเสียง สภาพดิอะะแล้วแล้วนายก็เลยหนีมาโดยไม่ใส่รองเท้าเหรอเอ้ยไม่เอาไรแล้วจริงจี้โนมิตะนี่นายยังเป็นลูกผู้ชาอยู่หรือเปล่าก็ทำไงได้เล่ากูเรื่องนี้เสนอเรามันน่ากลัวอ๋อหนูจะสุกัดจางเชิญเโอยคือว่า เดบิตาขอลืมเอาไว้นะคะอุ้ยแม่ฮะต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะไม่เป็นไรค่ะหนูไปก่อนนะคะชิสุกะหัวเราะตั้งสองรอบเลยใครเขาก็ะหัวเราะกันทั้งนั้นแหละทุกครั้งที่เห็นรองเท้าคู่นั้นนะ่ะไม่นะโดราเออนี่โดราเอนตื่นสิบอกให้ตื่น เฮ้ออยอะไรเล่าเรียกทําไมกลางดึกเอออะอะไรเนี่ยทำไมทำห้องรกอแบบนี้เออะฉันฉันกลัวจะนอนไม่หลับอ่อ่าแล้วเรียกทำไมเล่าข,ขอร้องละไปห้องน้ำเป็นเพื่อนกันหน่อยนะเอาโทษดีดายเมื่อกี้ขวบแล้วก็มันรู้สึกเหมือนว่าแปรคุล่ามาอยู่ตรงหน้าตลอดเวลาเลยโอ้ยจะลาดอยู่แล้วอะ่ะไม่ไหวไม่ไหวจริงๆเลยจะเอาอะไรออกมาให้เหรอ ปาคลุ้มและเขี่ยวจากชุดแรกกูล่าฮึอะพอใส่สองอย่างนี่นะนี่นายกำลังทำอะไรอยู่ฮ่าก็จะกลายเป็นแรกกูล่า นี่โนบิตะส่งเสียงเออะอะกลางคืนทำไมกันนะอ้าวจริงสิผมผมอยากไปห้องน้ำนี่นะแต่รู้สึกเหมือนลืมอะไรไปบางอย่างแฮะมีโดรามอน รู้สึกคลาดคลายคลาดคลาเหมือนเคยกลัวอะไรสักอย่างในอย่างนั้นล่ะอ๋อใช่แต่ดูเรื่องที่นายกลัวออกมาหมดแล้วไงเล่าเหรอทำได้ไงอ่ะแด็กุูราที่แปลงน่าหรือชุดเนี้ยจะไม่ดูดเลือดนะแต่ดูความทรงจําออกมาแทนเมื่อกี้ฉันก็เลยดูดความทรงจำเรื่องแดกคูราที่หนูไปตากลัวออกมายังไงเล่าเฮ้ยยอดเลยขอฉันยืมหน่อยสิเออฮ่าฮนาฮ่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  นี่ล่ละจะไปกาโน่นหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิอี่ามันกลั้ดนึกนะถ้าว่าขนาดนั่นอะเอาเวลามาเก็บห้องดีกว่าขอไว้เก็บตอนเช้าก็ได้นะ่าโ,โอ้ยอะไม่ตาเปิดให้เองซะด้วยโหสมก็เป็นดรากุราจริงๆอ่ะเดี๋ยวนีโดโพีิตาเฮ้ยปัดโถ่ไปแล้ว ฝันจนนนเนี่ยอ้องลืมให้บดเอ๊ะแปลกจังเลยนะเราปิดหน้าต่างแล้วนี่นะเอาเอาละต่อไปก็ซื้อในอก เอาละทีนี้ก็เหลือใจอันอีคนนึงอืมไงเป็นน่ะโอ้ยจริงสิแก็ที่ได้กลิ่ะแพ้กลิ่นกระเทียมนี่นะนี่มอนี่กินเกลยวสารแล้วยังมานอนได้ไม่แปลงฝันอีกเหรอ ผู้เก่าใหญ่ถ้าทาจะไม่ได้อาบน้ำด้วยเหวโหยสกกรปกขนาดนี้ใครจะไปดูดลงอ่ะเนี่ยเฮ้ยเลยแค่นี้ก็เรียบร้อย Yeah. Yeah. <c oughs> เออเฮ้ยแล้วทำไมเราเปียกโชกแบบนี้งเงงเฮ้ยฉี่ก็ไม่ได้ฉี่อ่ะอุ้ยหรือเปล่าดูว่าเอาละ่ะเท่าน,นี้ก็ไม่มีใครจำเรื่องพวกนั้นได้อีกแล้วฮ่า <c oughs> อ,อดีใจด้วยนะเอ้าอาชุดแดกตุล่าคืนมาดิเอขอขอยืม <c oughs> อีกนิดนึงน่ะอายเดี๋ยวก่อนสิโดอิกา เออแล้วก็เก็บขวาให้เรียบร้อยด้วยแล้วกันใช่ๆจังหวะเป็นแล้วเมื่อวานนี้ตลกจริงๆเลยเนอะเรื่องโนบิตะเนี่ยใช่ใช่ใช่อะใช่เรื่องอะไรหรอคืออย่างนี้นะโนบิตะมันแบบว่าอะไรหรอมันทําอะไรนะออเด็กไอเด็กเอแปลกจังเลยแฮ ก็เราขำกันแทบเป็นแทบตายดี่นะเรื่องโนบิตะแต่ว่าขำเรื่องอะไรอ่ะอะไรนะลืมทําการบ้านมาอีกแล้วเหรอออกไปยืนหน้าห้องครับจริงสิเออก็ยังที่บอกไปนะเรื่องนี้จะเอาข้อสอบด้วยฉะนั้นอ่านทบทวนให้ดีล่ะครับเออ โนบิตะทำไมไปยืนตรงนั้นน่ะ้ามาในห้องสิมามานนี่มามาครับลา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 ฮันนาเดอึ้ึ้กลับมาแล้วเหรอดอรอนิมอนวันนี้ห้องลกเลอะเทอะหน้าดูเลยนะอะคือว่าแบบว่าแบบว่าโนบิตะกลับมาเมื่อไหร่มาหาแม่ทั้งกู่เลยนะ แบบนี้แสดงว่าพร้อมเต็มที่แล้วสิดูจังเลยไม่ห้ดเออหึเดวิตาเอ๊ะหเข้ามาในห้องนั่งตรงนี้เลยครับอะไรเลยครับแม่ก็เรื่องเรื่องอะไรเอ๊ะก็เรื่องนั้นไงเรื่องนั้นน่ะก็เรื่องนั้นน่ะ มันมันมันเรื่องไหนนะเอ๊เรื่องอะไรล่ะจะเป็นชุดที่วิเศษจริงๆไม่ว่าเราทำอะไรเอาไว้แค่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งลืมมันก็จบเรื่องเท่านั้นเลยยเออฉันไม่ให้ทำอย่างนั้นนะเอิ่มเอาของวิเศษทั้งคืนมาเรื่องอะไรหยุดนะหยุดน้าโนบิต้าหยุด เจริงดกูร so like bon ่กัวม like ันแคนี่นะเอาเลย่แนี้หยุดเดี๋ยวนี้นะเดี้หยุดเดี๋ยวนเหยุดเวนี้ดี๋นเดี๋น้เดี๋ยวนี้เดายน้ดวนเดยวเดยวนีเดยนเดนีดยนีไเดเดน้เยด๋้เด อดี๋ยวเดี๋เดีดีละทำให้หมอนี่ลืมเรื่องชุดนี้ซะดีกว่ายุ้ยตายแล้วตายแล้วนี่เออคือดรี่มอนฉันรู้สึกเหมือนเคยยืมของวิเศษดีๆจากนายมาอันหนึ่งใช่ปะอะแล้วแล้ว รู้เหมือนกันไม่รู้จำไม่ได้งับง่องไม่รู้ยังไงไม่รู้จริงๆอ่ะเดี๋ยวบิ๊กตาเขาเก็บเก็บอยู่ค่ะแม่กำลังเก็บอยู่กขาังเก็บอได้ไหยคะแม่เขากำลังเก็บครับเดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วค่ะได้แล้วจ้าสะใจอ้าวงำ